ในคลิปนี้มาดูกล่องถัดไปของเกม pubg mobile กันครับ ก็จะมา spoil ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็จะมีกล่องพรีเมียมกล่องคลาสสิกแล้วก็กล่องอื่นๆนะ รวมไปถึง skin ปืนแบบอัปเกรดที่น่าสนใจแล้วก็ชุด ultimate นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าแต่ละกล่องแต่ละชุดเนี่ยจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับร้าน เรดโพชั่น รับเติมเกม ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีบริการเติม UC ในราคาที่ถูกมากๆ ถูกก็เติมเอง เติมง่ายเติมไว แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook เรดโพชั่น หรือว่า Line ID @redpotion ได้เลย มาเริ่มกันที่กล่องแรกนั่นก็คือกล่อง PDP เป็นกล่องที่ได้รับรางวัลจากการประกวดนะ ก็จะเป็นชุดพวกนี้ครับ ชุดแรกก็จะเป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นสีม่วง ชุดต่อมาครับก็คือชุดซากุระซามูไรนะ เป็นชุดซามูไร ที่มีดอกซากุระติดอยู่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ชุดต่อมาครับเป็นชุดของผู้หญิงสีแดง แล้วก็ต่อมาครับก็คือชุดนางแมวนั่นเอง คราวนี้มาดูกล่องพรีเมียมกล่องถัดไปกันบ้าง ก็จะมาในธีมฮาโลวีนนะครับคุณผู้ชม แล้วก็คือชุดนี้ครับ <laughs> เป็นชุดฆาตกรนั่นเองนะ นี่ครับ Phantom Agent นะครับ แล้วก็ชุดนี้ครับ อันนี้ก็คือชุดหุ่นไล่กานั่นเอง นี่ครับก็จะมีระดับสีแดงอยู่2ชุดนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีชุดเจ้าเสือน้อยนะครับ มาให้เราได้สุ่มหาด้วย มีกระเป๋ารูปปีกครับ skin ของปืน shotgun skin ของปืน AKM skin ของรถ buggy ครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีรถ ซอมบี้เมสดาเซียนั่นเองนะครับ เป็นรถที่สามารถอัปเกรดได้นะ นี่ครับข้างบนก็จะมีหัวฟักทองอยู่ นี่ครับตัวรถเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์ที่เขียนว่าซอมบี้เมสนั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ มี kill feed ด้วยนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์สุดท้ายโอ้ย <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมมีมือโผล่ขึ้นมาด้วย แล้วก็มีปากของซอมบี้นะครับอยู่ที่ด้านหน้าของรถแบบนี้เลย โอ้โห เป็นรถลายซอมบี้แบบนี้เลยนะครับ คราวนี้เรามาดูกล่องคลาสสิกกันต่อครับ กล่องคลาสสิกรอบนี้เนี่ย จะมาในธีมของชุดที่มาในธีมฮาโลวีนกันอีกเช่นเคย และนี่ครับก็จะเป็นชุดของแม่มดนะครับคุณผู้ชม รวมไปถึงชุดเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นชุดแม่มดตัวเก่านะ แล้วก็ชุดของชนเผ่า รวมไปถึงชุดของเจ้าหน้ากากที่น่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ แล้วก็ skin ของปืน MK47 นี่ครับเป็นลายค้างคาว DP28 ครับ เป็นลายสีดำๆแบบนี้นะ เท่ใช้ได้ แล้วก็ชะแลงนะครับ เป็นไม้เท้ารวมไปถึง skin ของกระเป๋านั่นเอง เป็นกระเป๋านะครับ คล้ายๆกับปีศาจตัวน้อยนั่นเองนะครับ และก็ skin ของรถซาเล้ง ลายฟักทองนั่นเองนะ และนอกจากนั้นมาดูกล่องอื่นๆกันบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดอะไรครับเนี่ย เป็นชุดคล้ายๆกับชุดของ นักรบอะไรอย่างนี้นะครับ มือกระบี่ แล้วก็มีหมวกป้องกัน มี skin ของปืน M16 นะครับ มีพวงกุญแจ และก็ล่มนะ คราวนี้มาดูกล่อง lucky กันบ้าง ก็จะเป็นชุดของเจ้าฉลามตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นอกจากนั้นก็จะมีชุดของนางแมว แล้วก็ปืนครับ skin ของกระเป๋านะครับ เป็นลายปลาฉลามนะ skin ของกระเป๋าที่เป็นลายเรือครับ พวงกุญแจปากฉลาม ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็นชุดว่ายน้ำนะ โอ้นี่ครับ เป็นชุดนักดำน้ำนะครับคุณผู้ชม มีตีนกบมีอะไรพวกนี้ด้วย โอ้ชุดนี้เซ็กซี่มาก นี่ครับ เป็นชุดที่เกี่ยวกับ summer แล้วก็ทะเลอะไรอย่างนี้นะ skin ของปืนมินิแล้วก็ <laughs> กล่องนี้ครับ เป็นเจ้านกนะครับ <laughs> เป็นนกที่กำลังขายเฟรนช์ฟรายอยู่เลย และอันนี้อะไรครับเนี่ย เป็นชุดของน้องกระต่ายนะ แล้วก็ชุดของแม่ครัว และ skin ของปืน QBZ นะครับ ระเบิดควันนะครับ เวกเตอร์ และกระเป๋าไก่นั่นเอง คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับกล่องถัดไปของเกม pubg mobile ที่ spoil ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่ชอบ skin ไหนก็เตรียมตัวรอกันได้เลยนะ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดถูกใจ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบายครับ